ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถนะครับ Ford ตัว Wildtrak นะตัว Next Gen นะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ชัดเจนนะครับเรามาดูครับอันดับแรกนะฮะเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในส่วนประตูชุดที่2ครับหลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมาแล้วนะครับเห็นไหมเราจะเห็นตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford นะครับตัว Wildtrak ตัว Next Gen คันนี้นะครับและนอกจากนั้นครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปในระบบนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก นะครับพวก vibration นะครับลดค่าพวก leak คือการรั่วไหล นะครับนี่คือในส่วนประตูชุดที่2นะครับในส่วนประตูชุดครับทางด้านหน้าก็เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับ Ford ตัว Wildtrak ตัว Next Gen คันนี้นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปในระบบเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนะครับเรามาดูครับ ดูขั้นตอนเทคนิคการ damp นะครับสำหรับเจ้าตัวรถ Ford ตัว Next Gen นะครับดูฮะนะครับการ damp นะมันจะมีรอยโค้งรอยเว้าค่อนข้างสูงเห็นไหมฮะตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับมันจะยึดเกาะตามรอยโค้งรอยเว้านะครับจนขึ้นลายตัวที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Wildtrak นะครับตัว Next Gen นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูครับทางในเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ถึงจะต้องมาทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ทำไมจะต้องมาทำการเน้นพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมถึงต้องเลือกแผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพสูงมาทำการติดตั้งนะครับวันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบเพื่อให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับแต่ละค่ายนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับก็มีตำแหน่งแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นนะครับในการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับก็จะใช้เจ้าตัว spacer ซึ่งเป็นรูปวงแหวนแบบนี้นะฮะที่เป็นที่แพร่หลายนะครับมาทำการแปะและติดตั้งเข้าไปนะครับในการติดตั้งแบบนี้ครับเป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับเวลาติดตั้งรูปแบบนี้นะครับเวลาปิดประตูปุ๊บนะครับองศาเปลี่ยนปุ๊บก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ก็คือการตกกระทบ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราจะหลีกเลี่ยงการใช้เจ้าตัว spacer ซึ่งรูปวงแหวนนี้นะครับเราจะทำการออกแบบดีไซน์นะครับเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Wildtrak ตัว Next Gen โดยเฉพาะเพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริงนะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับแล้วเรามาดูในส่วนที่2นะครับก็คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับหนึ่งนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับก็ต้องอาศัยตัวตู้ลำโพงนะครับสำหรับระบบเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับจะใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถครับเป็นตัวตู้ให้เจ้าตัวลำโพง midrange ทำงาน นะครับเนื่องจากโครงสร้างซึ่งเป็นโลหะนะครับเวลาลำโพง midrange ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าเราเรียกว่า reflection ก็คือการสะท้อนเนื่องจากโลหะจะไม่มีการดูดกลืน เพราะฉะนั้นเราได้เน้นนะครับในการนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์เราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด แล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะฮะ หลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement ในการสร้างเจ้าตัว enforcement ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราจะทำการสร้างกับเจ้าตัว body รถนะครับเพื่อให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะและเพิ่มความแข็งแรงนะครับและหลังจากที่เราทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เสร็จแล้วนะครับดูการซับเสียง นะนิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration นะครับและนอกจากนั้นครับเราจะได้นำเทคนิคนะครับในการนำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง และดูมาตรฐานนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการครับยึดแน่นหนานะครับนะฮะเวลาปิดเปิดประตูนะครับไม่มีการหลุดร่วงนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับเราจะได้นำเจ้าขั้ว terminal มาทำการครอบขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับและดูมาตรฐานในการไวสายครับนี่ฮะนี่คือชุดสายชุด splitter นะครับที่เราได้ทำการไวสายเผื่อไว้นะฮะเดี๋ยวเราประกอบแผงประตูปุ๊บเราก็จะทำการนะครับเข้าขั้วสาย เราเลือกใช้สายมาตรฐาน OFC นะครับทำการไวสายซึ่งการลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ในส่วนประตูชุดที่2นำมาดูในส่วนประตูนะครับด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ ดูเทคนิคในการ damp นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับเวลา damp สำหรับรถฟอร์ดนะครับตระกูลรถฟอร์ดนะครับมันจะมีรอยโค้งรอยเว้าค่อนข้างสูงนะครับดูความยืดหยุ่นแผ่น damp นะครับมันจะมีโค้งรอยโค้งรอยเว้ายึดเกาะตามโครงสร้าง body รถนะครับซึ่งส่วนมากนะครับตัวส่วนมากที่ damp ทั่วไปปุ๊บเนี่ยเวลาเจอรอยโค้งปุ๊บเนี่ย damp ไม่ลงก็จะต้องมาทำการผ่า ก็ เท่ากับเราก็ไม่ได้ใช้คุณภาพของเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเกิดค่า leak ค่อนข้างสูง แต่ความยืดหยุ่นของตัวแผ่น damp Calibrate นะครับดูความยืดหยุ่นนะครับรอยโค้งรอยยึดเกาะได้ดี พร้อมกับเห็นไหมฮะ เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับดีไซน์เฉพาะเจ้าตัว Ford Next Gen โดยเฉพาะนะครับพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับดูวัสดุที่เรานำมาใช้เป็นวัสดุเกรด A มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับมีคุณภาพแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์พร้อมกับขั้นตอนในการไวสายชุด power เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมครับวันนี้เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ใช้จุดยึดจุดเดิมของรถเห็นไหมฮะตัว body รถนะครับพร้อมกับทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่ครับเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวชุดแผงฟิวส์ครับเวลายึดจะแข็งแรงแน่นหนานะครับไม่มีการสั่นคลอนนะฮะการ service ต่างๆก็นะครับจะไม่ไปเกะกะกันนะครับการ service ก็จะง่าย วันนี้เพื่อนสมาชิกเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่นะครับการลื่นไหลของกระแสได้ดี และดูมาตรฐานในการไวสายชุด power เห็นไหมนะครับใช้สายมาตรฐาน OFC นะครับมาทำการไวสายนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Ford Wildtrak ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับอย่าลืมดูนะครับตัวชุดแผงฟิวส์ของท่านติดตั้งมาในรูปแบบไหนนะครับถ้ามีการสั่นคลอนครับอันตรายมากๆนะครับมาทำการติดตั้งให้มันแข็งแรงนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub ในรถ Ford Wildtrak นะครับตัว Next Gen นะครับวันนี้นะครับตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ที่หลังเบาะนะครับฝั่งคนนั่งทางด้านหลังนะฮะตัวนี้นะครับนี่คือตัวตู้ sub นะครับซึ่งเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับเห็นไหมครับการออกแบบนะครับเข้ารูปเลยนะฮะเห็นนะฮะตัวนี้ sub นะครับก็เป็นของ MTX นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้ว เราก็ได้ทำการติดตั้งพร้อมกับทำการหาปริมาตรนะครับเพื่อให้ตัว sub ทำงานได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลและจะสังเกตเห็นไหมครับในการติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub นะครับตัวเบาะต่างๆนะครับไม่มีการขยับไม่มีการดัดแปลงทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับมีรอยเว้านะครับรับโครงสร้างของเจ้าตัวนะครับผนังเบาะนะเวลาปิดปุ๊บนะครับทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งการนั่งก็เหมือนเดิม นั่งก็สะดวกสบายนะครับแต่ที่เปลี่ยนไปนะครับเราจะได้เบสที่หนักแน่นได้มีความบันเทิงกับระบบเครื่องเสียงที่เราได้ทำการออกแบบนะครับนี่คือขั้นตอนและที่ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ในรถ Wildtrak ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub นะครับที่ติดตั้งอยู่ที่ทางด้านหลังเบาะแถวที่2นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้ง และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front เข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับพร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับชุดหลังนะครับแล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับพร้อมกับทำการปรับแต่งค่า parametric นะครับเพื่อมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับในรถเจ้าตัว Ford นะครับตัว Wildtrak นะฮะตัว Next Gen คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นชัดเจนนะครับเสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับได้ soundstage อยู่บน dashboard นะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I was scraping bottom, groping in the dark.
It takes a crusty punk to really beat the mean streets of a Madison Park. So I shifted left and out of town. Then I clicked my heels and I doubled down the blues bitch. I'm frying, sizzling in a merciful race. And it's the long shot Sunday after early resign.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นชัดเจนนะครับ เสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับ ถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับในรถ Wildtrak ตัว Next Gen คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ เทคนิคในการติดตั้งมีส่วนสำคัญมาก ครับจะติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับ อย่างที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพื่อติดตั้งให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด พร้อมกับเลือกคัดสรรอุปกรณ์นะครับมาทำการติดตั้งให้ match กับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด ครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford ตัว Wildtrak ตัว Next Gen ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Ford นะครับตัว Wildtrak ตัว Next Gen นะครับ อยากจะได้ที่คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับงบประมาณไม่สูงมาก โดยเฉพาะเราจะได้เทคนิคในการติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford นะครับตัว Wildtrak ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ